สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะวันนี้เวลา 15:31 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาไปยังพระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธทศพลญาณพระประธานพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระวิสุทธาธิบดีอดีตเจ้าวาดวัดไตรมิตรจากนั้นทรงประกอบพิธีเทวาภิเษกพระวิษณุกรรมซึ่งสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดสร้างรูปหล่อพระวิษณุกรรมขนาดเท่าครึ่งของตัวคนเพื่อเชิญไปประดิษฐานที่อาคารสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเนื่องจากตั้งแต่ก่อตั้งสมาคมเมื่อปีพุทธศักราช 2486 ครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่จัดสร้างเพื่อฉลองการก่อตั้งสมาคมครบ 70 ปีพร้อมจัดสร้างขนาดต่างๆให้สมาชิกที่ประกอบวิชาชีพทางวิศวกรรมหรือทางช่างตลอดจนบุคคลทั่วไปได้เชิญไปสักการะบูชาและยึดถือตั้งมั่นเชิงสัญลักษณ์ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความแม่นยำเที่ยงตรงการไม่เอ็นเอียงในการทำงานซึ่งเป็นลักษณะที่ดีของวิศวกรหรือช่างทั่วไปในอดีตช่างไทยแขนงต่างๆให้ความเคารพพระวิษณุกรรมหรือเรียกอีกชื่อว่าพระวิศวกรรมในฐานะครูช่างหรือเทพแห่งวิศวกรรมของไทย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:03 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายไพรินทร์ชูโชติถาวรประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนำผู้บริหารกลุ่มปตท.พร้อมคณะกรรมการบริหารการจัดตั้งสถาบันอุดมศึกษาและโรงเรียนวิทยาศาสตร์กลุ่มปตท.พื้นที่ภาคตะวันออกเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าการจัดตั้งสถาบันอุดมศึกษาและโรงเรียนวิทยาศาสตร์กลุ่มปตท.พื้นที่ภาคตะวันออกพร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมุดภาพการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐเกาหลีระหว่างวันที่ 16 ถึง 19 เมษายน 2556 ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวิจิตร เสงหพันธ์ประธานกรรมการแผนกวิทยาศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลและนายนลินทร์ นินอุบลกรรมการและเลขานุการแผนกวิทยาศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลนำผู้ได้รับพระราชทานทุนไปศึกษาต่อต่างประเทศเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาดังนี้ นางสาวกุลนันท์จิตตวณิชประภาผู้ได้รับพระราชทานทุนรัฐบาลราชอาณาจักรสวีเดนประจำปี 2555 ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทสาขาเทคโนโลยีทางอาหารณมหาวิทยาลัยลุนราชอาณาจักรสวีเดน นายวรส รีลาเจริญผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์ประจำปี 2555 ไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาชีววิทยาณมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกสหรัฐอเมริกา นายธีรทัศน์ กิจพรยงพันธ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์ประจำปี 2556 ไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาโรคพืชณมหาวิทยาลัยเปอร์ดูสหรัฐอเมริกาเวลา 15:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปโรงละครแห่งชาติพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ประจำปีการศึกษา 2555 ระดับปริญญาตรีและปริญญาโทจำนวน 428 คนพร้อมพระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ย่อมมีความรู้ทางวิชาการที่กว้างขวางเกี่ยวกับศิลปะแขนงต่างๆทั้งเข้าใจถ่องแท้ในศิลปะวัฒนธรรมซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับสร้างสรรค์งานศิลปะตามสาขาวิชาแต่การที่จะสร้างสรรค์งานศิลปะให้งดงามและทรงคุณค่านอกจากจะอาศัยความรู้ความเข้าใจแล้วจำเป็นต้องมีคุณสมบัติอีก2ประการคือความชำนาญในการปฏิบัติอันเกิดจากการภาคเพียรฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและความรักในศิลปะรักในสิ่งที่ทำตระหนักถึงคุณค่าของศิลปะและงานที่ทำอย่างลึกซึ้งเมื่อมีความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้มีความเชี่ยวชาญเชิงปฏิบัติพร้อมทั้งมีใจรักแล้วผลงานก็ย่อมมีคุณค่าและความงดงามอย่างเต็มเปี่ยมจึงขอให้ทุกคนตั้งใจสร้างเสริมคุณสมบัติที่กล่าวมาให้ครบถ้วนจะได้นำความรู้ที่มีอยู่ไปสร้างสรรค์งานศิลปะอันทรงคุณค่าเพื่อให้ศิลปะวัฒนธรรมของประเทศเจริญยิ่งขึ้นไป วันนี้เวลา 8:04 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ทรงเปิดงานโครงการหลวง 44 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8-18 สิงหาคมนี้เพื่อแสดงผลงานทั้งด้านการวิจัยและพัฒนาของโครงการหลวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงส่งเสริมให้ประชาชนแต่ละพื้นที่บนที่สูงปลูกไม้ผลเพื่อสร้างรายได้และอนุรักษ์ต้นน้ำลำธารทดแทนการปลูกป่า ปีนี้โครงการหลวงนำสินค้าหลากหลายมาจำหน่ายกว่า 3,000 รายการ ทั้งไม้กระถาง ผลไม้และผัก พร้อมทั้งจัดแสดงดอกกุหลาบพันธุ์ใหม่คือ Prince of Love ที่โครงการหลวงผสมพันธุ์และพัฒนาจนมีสีผสม ระหว่างสีเหลืองชมพู นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์จากร้านโครงการส่วนพระองค์กว่า 11 ร้าน จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ร้านจิรดา โครงการส่วนพระองค์สวนจิรดา ร้านศิลปาชีพ 904 มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ร้านภูฟ้า สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก โครงการ To Be Number One โครงการด็อกเตอร์น้ำใจและดอยคำด้วย ค่ำวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณทรงเป็นประธานงานราตรีนวมหาราชินีศรีแผ่นดิน จัดโดย 7 องค์กรสตรี ในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 81 พรรษา 12 สิงหาคม 2556 และเป็นการปิดโครงการ 7 องค์กรสตรีทำดีเพื่อแม่ โอกาสนี้ประธานโล่เกียรติยศแก่ 7 ยอดรัตนนารี และ 49 รัตนนารี และทอดพระเนตรการแสดงของนักร้องกิตติมศักดิ์และละครบรอดเวย์ชุดพันพิลาสราชนารี ที่แสดงถึงกิจกรรมของ 7 องค์กรสตรีทำดีเพื่อแม่ ด้วยการปฏิบัติตามพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้เวลา 16:58 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเปิดงานนิทรรศการและประทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดจิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่ 35 ซึ่งมูลนิธิธนาคารกรุงเทพจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทยในการสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมที่มีคุณภาพ ถือเป็นเวทีที่สร้างกำลังใจและชื่อเสียงให้กับศิลปิน ทั้งยังเกิดแรงบันดาลใจในการก่อตั้งสถาบันการศึกษาศิลปกรรมไทยระดับอุดมศึกษาของประเทศ การประกวดแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือจิตรกรรมไทยแบบประเพณี จิตรกรรมไทยแนวประเพณี และจิตรกรรมร่วมสมัย มีผลงานส่งเข้าประกวด 220 ภาพจากศิลปิน 142 คน มีผู้ได้รับรางวัลผลงานยอดเยี่ยม 9 คน ผลงานที่จะแสดงมี 88 ภาพ เข้าชมได้ทุกวันจนถึงวันที่ 24 กันยายนนี้ ยกเว้นวันพุธ จากนั้นจะนำไปจัดแสดงที่วิทยาลัยศิลปะหัตถกรรมนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เวลา 12:32 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ประทานพระวโรกาสให้พันเอกดุษฎีทัตตานนท์ผู้อำนวยการกองออร์โธปิดิกส์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ารองประธานกรรมการมูลนิธิมหาวชิราลงกรณ์คนที่ 2 นำผู้แทนโรงเรียนต่างๆจากภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้จำนวน 83 โรงเรียนที่ขาดแคลนอุปกรณ์การกีฬาเข้าเฝ้า รับประทานอุปกรณ์การกีฬาลูกฟุตบอลณวังสุโขทัยในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร 28 กรกฎาคม 2556